สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับหัวข้อที่ฟังชื่อตอนแล้วค่อนข้างน่าสนใจครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีเหล็กหุ้มเนื้อ จะเป็นยังไงไป X-RAY กันครับ ความปลอดภัยนับเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการโดยสารยานพาหนะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนเหล็กหุ้มเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบในยานยนต์ยุคใหม่ ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงกันชน และชิ้นส่วนอื่นๆ จะได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นหลักครับ แม้แต่ส่วนที่คนไม่ค่อยสนใจนะครับ อย่างพวกประตูหรือว่าแผงด้านข้างเนี่ยยังถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพราะจริงๆแล้วทั้งประตูแล้วก็แผงข้าง คือชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้กับผู้โดยสารมากที่สุดครับ จึงต้องแข็งแรงเป็นพิเศษ เพราะเหตุนี้ครับผู้ผลิตรถยนต์ก็เลยได้พัฒนาเทคนิคการออกแบบอุปกรณ์กันกระแทกด้านข้าง ซึ่งประกอบด้วยแผงเหล็กที่มีความแข็งแรงสูง พร้อมโลหะพิเศษภายในประตู เพื่อรองรับแรงปะทะ รวมถึงเสาค้ำ เพื่อให้รถสามารถรักษารูปร่างไว้ได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ ระบบป้องกันแรงกระแทกด้านข้างหรือว่า เอส ไอ พี เอส ซึ่งย่อมาจาก Side Impact Protection System ถูกพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ โดยผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติสวีเดน อย่าง Volvo และเริ่มใช้ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งทุกวันนี้ครับ Volvo เองก็ยังคงติดตั้งระบบ เอส ไอ พี เอส ในรถ นอกเหนือจากด้านข้างแล้วนะครับ ทุกตารางนิ้วของยานยนต์ล้วนได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยี และการออกแบบที่รอบคอบ ทันสมัย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ยานยนต์ก็มีความปลอดภัยแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้น ในปัจจุบันฟังก์ชันความปลอดภัยของรถ จะแบ่งการทำงานออกเป็น สอง ลักษณะครับ คือแบบ Passive เช่น เข็มขัดนิรภัย ถุงลมนิรภัย และโครงรถ ที่จะช่วยปกป้องผู้โดยสารจากการชน และแบบ Active เช่นกล้อง เซ็นเซอร์ และเบรก ที่จะทำงานตลอดเวลาครับ วันนี้ครับเราจะมาดู ห้า เทคโนโลยีความปลอดภัย ที่ติดตั้งในรถยนต์ยุคปัจจุบันทั่วไป นั่นก็คือ หนึ่ง กระจกนิรภัย กระจกที่ใช้ในรถยนต์นะครับ จะถูกออกแบบมาให้ไม่บุบสลาย หรือถ้าแตกออกก็จะแตกเป็นชิ้นกลมๆครับ เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระจกบาด สอง แผ่นรับแรงกระแทก รถยนต์หลายคันจะติดตั้งแผงที่ทำจากโลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าแมกนีเซียม เพื่อรับแรงกระแทกจากการชน แล้วก็ปกป้องผู้โดยสารครับ สาม พวงมาลัยช่วยชีวิต โลหะที่ยึดพวงมาลัยจะยุบตัว เมื่อเกิดอุบัติเหตุเพื่อป้องกันให้คนขับเนี่ยพุ่งออกไปข้างหน้าครับ สี่ ระบบช่วยเบรก ระบบเบรกที่ขับเคลื่อนด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ จะหยุดรถไม่ให้ลื่นไถลได้โดยอัตโนมัติ จึงมั่นใจว่ารถจะหยุดเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น และก็ปลอดภัยครับ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้ก็ยังจะสามารถช่วยชีวิตผู้โดยสารและก็คนขับได้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่พบได้บ่อยที่สุด จะถูกควบคุมโดยคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆ ซึ่งจะคอยตรวจจับความเร็วของรถนะครับ ถ้าเกิดการลดความเร็วอย่างฉับพลัน คอมพิวเตอร์จะจุดไฟขนาดเล็ก เพื่อสร้างแก๊สไนโตรเจน และปล่อยให้แก๊สเนี่ยไหลเข้าไปในถุงลมนิรภัย เพื่อให้ถุงลมนิรภัยขยายตัวขึ้น ปกป้องผู้โดยสารจากแรงกระแทกที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นไนโตรเจนจะถูกระบายออกนะครับทำให้ถุงลมนิรภัยยุบตัวลง เป็นปฏิกิริยาเคมีที่ทำงานได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อครับ โดยผู้ผลิตรถยนต์ยุคใหม่นะครับ มักจะติดตั้งถุงลมนิรภัยไว้ที่พวงมาลัย ประตู และแผงด้านข้าง ไปจนถึงพื้นรถ เพื่อป้องกันเข่ากระแทก หรือกระทั่งบนหลังคาก็มีครับ ต่อไปนะครับเรามาดูโครงเหล็ก roll cage กันนะครับ อันนี้เป็นโครงเหล็กสุดแกร่งขนาดยักษ์นะครับ ที่ล้อมรอบห้องโดยสารเพื่อป้องกันแรงกระแทกจากทั่วทุกทิศทางครับ ถ้าต้องการเห็นการทำงานของมันนะครับ ให้ลองไปดูสนามแข่งรถแบบ touring คุณจะเห็นครับว่าภายในรถซิ่งความเร็วสูงเหล่านี้ มีโครงเหล็กขนาดใหญ่แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนมากครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้โครงเหล็กเหล่านี้จะช่วยเสริมความปลอดภัย แต่มันก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานกับรถยนต์บนท้องถนนเท่าไหร่ครับ เพราะมันหนักแล้วก็ลดทอนประสิทธิภาพในการเผาผลาญเชื้อเพลิง นอกจากนั้นครับผู้ผลิตยังสามารถใช้วิธีการอื่นเสริมความปลอดภัยให้กับรถตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้แผงหลังคาที่แข็งแรงขึ้น และการปรับแต่งโครงสร้างเพิ่มเติม ระหว่างการออกแบบนั่นเองครับ สุดท้ายครับอุปกรณ์คลาสสิกที่ขาดไม่ได้นะครับ เข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยเนี่ยถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่เก่าแก่แล้วก็สำคัญที่สุดในรถยนต์นะครับ แถมวิธีการใช้งานก็ง่าย แค่เสียบเข็มขัดเข้ากับหัวเข็มขัด แล้วก็รัดไปอย่างแน่นหนานะครับ เมื่อเกิดการชน ตัวเข็มขัดจะรัดแน่นขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวผู้โดยสารเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า ขณะที่เข็มขัดนิรภัยของรถยนต์ยุคปัจจุบัน จะเป็นแบบป้องกัน สาม จุดครับ คือให้ครอบคลุมบริเวณหน้าอกด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยในการกระจายแรงกระแทกทำให้ผู้โดยสารปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าฟังจบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะมีความมั่นใจในการโดยสารรถยนต์มากขึ้นนะครับ พบกับ Carnatomy ช่วง XRAY ได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรงทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ